ครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ กับรายการ รายการอะไรลูก
รายการคู่หูลูก
พูดดังๆ รายการ
รายการคู่หูลูก
คู่หู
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 คู่หู คู่หู
ดูโว้ <laughs> กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม
ครับผม
เขาบอกว่าเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว
เอา
อยู่ที่ใครจะเติมแต่งอะไรเข้าไป
ให้
ให้อะไรก็ได้อันนั้นแหละ
เนี่ย
วันนี้
วันนี้
ผมจะมาให้
ให้
หลักการตลาด
หลักการตลาด
หลัก marketing
หลัก marketing
แก่ลูกชายของผม
แก่ลูกชายของผม
ผมจะมาสอนหลักการตลาด ลูกจำไว้นะ หลักการตลาดก็ต้องยึดหลัก CP คือมี Product Price Place และก็ Promotion Product ได้แก่ตัวสินค้า Price คือราคา Place คือช่องทางการจัดจำหน่าย Promotion คือตัวสนับสนุนหลังการขาย จำนะลูกนะ จำนะครับ และยึดหลักของ SWOT คือจุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรค หลักของ SWOT นี้เอามายึดในการดำรงชีพ ดำรงชีวิตได้นะลูกนะ หลัก SWOT อ่ะ จุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรค จำไหม จำไหมครับผม นะ และหลักการตลาดจริงๆ อ่ะ ทำยังไงก็ได้
พอแล้ว
ให้ win-win
พอแล้ว
ทั้งสองฝ่าย ผู้ขายและผู้ซื้อ คือ ยินดีทั้งสองฝ่าย เขาก็คิดว่าเขาชนะ เราก็คิดว่าเราชนะ สุดท้ายคือสบายใจทั้งสองฝ่ายนะ ต้องเป็นผู้ฟังเขาก่อนนะลูกนะ เวลาจะขายของอะไรอ่ะ แล้วจบการขายสรุปทีหลังนะ นะครับ จำไหม
จำ
และหลักธุรกิจคือทำยังไงก็ได้ให้ต้นทุนต่ำ กำไรสูงไว้ก่อนนะลูกนะ
โกมา
โอเคไหม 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 จำยังครับ
โกมาโก